หยุดกัน หยุด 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 อ้าว อะไรเนี่ย มันขยับไม่ได้อะ รีเซ็ตตัวใหม่ แมปโหดอยู่นะครับ เสียงเริ่มมาแล้ว ช่วยด้วย ขยับไม่ได้ ไม่รู้ทำไม ช่วยด้วย ไอ้หน้าซูมหน้าเลย อึบ จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ขยับได้แล้ว แมปโหลดช้ามากเลย มาเลย มาแล้ว มาแล้ว ฮะ อะไร จึ๊บ จึ๊บ อ๋อ ตูม
領域展開。
อย่า โอ้ ทำไมยิงรัวจังอ่ะ เฮ้ย ยิงอย่างรัวเลย
領域展開。
เฮ้ย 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 ขอบคุณเพื่อน ขอบคุณมากเลย ขอบคุณนะเพื่อน โอเค เซิร์ฟวีเพื่อน อันนี้คือเซิร์ฟวีเพื่อนนะครับ เนี่ย เซิร์ฟวีเพื่อน เซิร์ฟวี คือเซิร์ฟ VP นั่นแหละ อันนี้ผมก็จะมา สวัสดีครับ ไปตัวแล้ว <laughs> นี่แหละข้อดีของเซิร์ฟวีของเพื่อน แล้วเพื่อนเราหายไปไหนเนี่ย อยู่ หายไปไหนอะ อย่าบอกตรงนู้นนะ ไปกันดีกว่า เก็บ ตูม นี่ ไป ไป ไป
領域展開。
No No ไปนี้เลย รอดแล้ว ไปยัง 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 การเลยเพื่อน อ่ะเฮ้อเปลี่ยนพลัง เปลี่ยน <laughs> นี่ก็ผ่านมา6 นาทีแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนอาจจะรู้นะครับ ไป เฮ้ยเพื่อน ฟาร์มก่อนดีกว่า ไป เต็มเต็มเลย เพื่อนหายไปไหนเนี่ย เสียงอะไรอะ พื้นดินยุบเหรอ แหมอ้าว เพื่อนเสกให้เราลอยได้แล้ว ขอบคุณเพื่อน ใช้ท่าเลย เฮ้ เอาผ้าคลุมออก ไป ตรงนี้ก่อน วิ่งอย่างเร็ว มาแล้ว เฮ้ย ทางนั้นไง ทางนั้น เฮ้ย ทางไหนเนี่ย งงหมดแล้วนั่นน่ะ
ここで待ってろ。逃がすかよ。ここで待ってろ。逃がすかよ。
ไม่นะ เพื่อนในสวน ไม่ ตายซะ ตายซะ ชู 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 สีม่วง ไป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  เอ้ย ออกไงอ่ะ อ๋อ อันนี้คือเพื่อนผม แอบขึ้นไปก่อนดีกว่า อยู่ไหนนะ อยู่ไหนวะ ไม่มี แต่ว่าตอนนั้นตาฝาดสิ อ๋อ ผมรู้แล้ว ตอนนั้นน่ะ คือเพื่อนผมกำลังเรียกมาครับ อยู่ไหนอะ อ้าว แบบเป็นงี้เหรอ เอ๊ะ โอเค โอเค เพื่อน
รือให้กูคายทรายออกก่อนหน่อยสิวะ จะกินหอยหรือจะกินดี เก็บกูให้หมดด้วย จะกินปลาหรือจะกินแผ่น นะ มักง่ายจริงๆ นั่นมันไส้กรอกขี้กูนะเว้ย เคี้ยวได้ไม่เหม็นบ้างหรือไงไอ้พวกกินไม่เลือก
โอ้ตายซะแล้ว อาจจะมาแล้ว
ธรรมชาติกินไม่
โอ้ เฮ้ยเพื่อน เร็วๆสิ เพื่อนร่วง โดนแล้วโดนอ้า